สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ เป็นเลขวิ่งเม็ดเดียวที่ทุกคนรอคอยเนาะ ก็เข้ามา 10 งวดติดนะคะ 10 งวดแล้ว แอดใช้กระดาษอันเดิมเลยนะคะ <laughs> ไม่งงเนาะ มันเหลืออีกนิดนึงค่ะ ขี้เกียจเขียนใหม่นะคะ แอดขี้ค้าน ขี้ค้าน ขี้เกียจเขียนใหม่ก็เลยเนาะ มันได้อีกตัวหนึ่งค่ะ รอบหน้าก็คงเป็นอันใหม่แล้ว ก็คงจะเขียนแบบตัวเล็กๆหรือเปล่าเนาะ เพราะสถิติยาวเหลือเกินนะคะ ถือว่าเข้ามา 10 งวดติดนะคะ เป็นสถิติที่ โอ้ สำหรับแอดถือว่าสุดยอดเลยนะคะ โอ้ย ซองละล้านก็มาเถอะค่ะ เจอ 10 งวดติดไม่หลุดนะคะ ถ้าใครทุ่มเลขวิ่งก็คงจะรวยนะคะ แอดบ่บอกราคาดอก เดี๋ยว FC สิหมั่นไส้เนาะ ก็รับเนาะๆเต็มๆนะคะ แอดก็ถือว่าได้เลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะ ช่วยชีวิต 72 72 ได้นิดหน่อยค่ะ เลขรถพ่อเนาะ 742 ค่ะ เพิ่นก็บ่เว้าสู่ไผฟังได้ หวยออกแล้วมาบอกนะคะ แม่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ เล่าให้ฟังก่อน แล้วก็เอาเรื่องเล่านี่แหละค่ะ มาโสเหล่หวยกันนะคะ เล่าให้ฟังก่อนนะคะ บอกว่าไปส่งหลานเนาะ 742 นี่ถือว่าแอดตามมาเพราะว่าเอาไปส่งหลานนะคะ ไปส่งหลานที่สกล มาติด ม.เกษตรที่สกลเนาะ ม.เกษตรกรุงเทพติดไม่ได้เลยค่ะ ม.ไหนก็ไม่ติดค่ะ กรุงเทพนะคะ ขนาดรอบ 3 แล้วนะคะ ใครมีลูกหลานก็คงจะอยู่ในช่วงนี้กันเนาะ ลุ้นกันสนั่นค่ะ โอ้ย ยังว่าเนาะ ลูกหลานเข้าโรงเรียน ก็ไปส่งเขานะคะ ก็ถือว่าให้โชคสองงวดติดนะคะ งวด 72 นี่ก็ถือว่าเอารถไปซ่อมเนาะ วันหวยออกพอดีนะคะ เอาไปเช็ค เอารถไปเช็คก็ไม่ใช่ไปซ่อม ไปเช็คนะคะ จะเดินทางไกล แล้วพอไปส่งเสร็จเนาะ เพิ่นก็บ่บอกไผได้บาดนี้ ว่างูตัดหน้ารถ ตอนไปสกลเนาะ งูตัดหน้ารถ เขาก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ 72 กันไว้นะคะ บ่บอกแอดนำได้ เพิ่นซุ่ม เพิ่นซุ่ม 72 นะคะ เพิ่นซื้อกันไว้ 472 อ่ะ ซื้อแต่ 472 นะคะ เพราะเลขรถมัน 72 72 อะไรนั่นแหละที่แอดเคยโพสต์นะคะ แต่ว่ามันเป็น โอ้ย เสียดายเนาะ 472 เพิ่นบ่บอกไผได้ หวยออกมื้อวานนี่ โอ้ย เพิ่นว่า แล้วก็ฝันว่ารถหาย นี่แหละ คันนี้แหละ <laughs> มีอยู่สองคันละเมิดเฮือนค่ะ มีรถแอดกับรถพ่อ ฝันว่ารถหายนะคะ นั่นเพิ่นบ่บอกไผได้ เพิ่งมาบอกแอดนะคะ บุ้ย บ่ถืก เพิ่นสิใส่รางวัลที่ 1 ค่ะ สมน้ำหน้าบ่บอกแอด แอดหัวขวัญอยู่ ถ้าบอกเราก็ยังมาเล่าสู่กันฟังได้ แอดก็จะเอามาเล่าสู่ฟังเนาะ ฝันว่ารถหายส่วนมากมันออกนะคะ ทะเบียนรถแก 7247 นะคะ ใช่ไหม หรือ 7427 อิหยังนี่ละ จำบ่ได้ นั่น ถ้ามาบอกเรา เราก็จะได้กัน 72 อีกนะคะ บุ้ย แล้วบ่บอกหมู่ได้เดี๋ยวนี้ พ่อฝันว่ารถหายนะคะ เพิ่นก็ไปซื้อสุ่มซื้อได้เป็นปึกเลยค่ะ 72 ได้ 72 มาเป็นปึก ไม่มี 872 ไม่มีรางวัลที่ 1 เลยนะคะ ตายดับเหนียว แอดนั่งหัวขวนอยู่ เอามาดูกันนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่งนะคะ ความทุกข์ใจของคนอื่นคืองานของเรา เลขวิ่งของวันที่ 1 เอาวันที่ 1 เดือน 6 เพิ่นวะ เอานี้ โอ้ย เดือน 7 แล้วนะคะ เดือน 7 นะคะ 1 เดือน 7 นะคะ งวดนี้ไม่มีใครพูดถึง 72 เลยเนาะ มีแต่คนได้ 03 กันนะคะ โอ้ย เก่งค่ะ ซื้อได้หวย ก็อั้นบ้างไม่อั้นบ้างค่ะ แอดไปซื้อจะไปหนัก จะไปทุ่มหนักตอนหวยออมสินออกนะคะ เห็นมันออก 30 นะก็ได้ออมสินเด้ จะไปใส่ไปอีก เขาเรียบร้อย เขาปิดลับเลยค่ะ เขาบ่เอาเลย 30 เขาบ่ให้ซื้อเลย เพราะว่าหวยออมสินออก 30 เด้ค่ะ เขาบ่ให้ซื้อเลยว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดบาปข้อยค่ะ ข้อยก็สิเอาออมสินไปซื้อหวยไทยเนาะ จอบแต่ออมสินได้เดี๋ยวนี้ ถือว่ามีศูนย์ทุกหวยเลยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ 1 เดือน 7 นะคะ 1 เดือน 7 นี่ วิ่งเม็ดเดียวนะคะ วิ่งเม็ดเดียวมาแล้วให้ไปที่ 9 ทุกคน มันจะไม่หนีจาก 09 อะไรเนี่ยเหรอคะ 097 เนาะ 097 โอ้ หวยปีนี้นะคะ มีหวยอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ แอดให้ไปที่ 9 นะคะ สูตรมาแล้วนะคะ สูตรให้ไปที่ 9 งวดนี้เลขกระจายนะคะ งวดนี้เลขกระจาย งวดก่อนนี่ยัง 03 สูตรนะคะ งวดนี้เลขกระจายค่ะ งวดนี้เลขกระจายเลยนะคะ มี 5 มี 1 มี 9 ก็ถือว่าเป็นหวยที่ โอ้ ออกบ่อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ 519 แต่ว่าแอดเอาสูตรหลังนะคะ ต้องเป็น 9 อยู่แล้วนะคะ งวดก่อนนี่ชนกันหมดเลยนะคะ 0 มา 3 สูตรเลยนะคะ วิ่งเม็ดเดียวนี่แอดมีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เดินดีมากค่ะ สูตรที่ให้นี่ 10 งวดติดนะคะ ก็ถือว่าเป็น โอ้ รวยเลยเด้นี่ ใส่ตัวละ 150,000 เนาะ โอ้ย พ่อใหญ่ความฝันก็บ่มาบอกข่อยเด้ หรือเพิ่นบอกไปแล้วเพิ่นบอกอยู่แต่09 09 09อยู่หั่นล่ะ เนาะเอาไปพิจารณากันดูนะคะเลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะงวดนี้ก็ บ่บอกราคาดอกเดี๋ยว FC สิเจ็บใจ ก็หวยไทยนะคะหวยไทยเป็นไปได้ก็วิ่งเม็ดเดียวสนุกกว่านะคะเพราะว่าอันเยอะนะคะตัวอันเยอะ ใครได้บ้าง72นี่บ่น่าอันนะ แอดได้อยู่ได้72โอ้บ่ถ้าบ่เป็นเลขรถก็บ่ได้ดอกค่ะหลายตัวแอดซื้อหลายตัวค่ะแอดซื้อหลายตัว บวกลบคูณหารแล้วก็เหลือพอค่าปนนะคะบวกลบคูณหารเหลือพอค่าปนเพราะว่าไม่ถูก3ตัวนะคะ872นะคะโอ้บ่มีในหัวสมองดอก872 72 472ก็มีแค่นี้แหละแอดนะคะ372 872นี่ไม่มีเลยค่ะไม่มีใน <laughs> ไม่หลักร้อยมาเป็น8นี่ไม่มีในหัวสมองเลยนะคะไม่ชอบจริงๆนะคะ8แต่ถือว่า ถ้าหลักหน่วยหลักสิบนะคะสำหรับหลักหน่วยหลักสิบตั้งแต่งวดนี้มา8ดับหมดเลยนะคะหลักหน่วยหลักสิบนี่ไม่มี8มาเลยนะคะนี่ เนาะ โอ้ยนี่3เฮ็ดสินนะคะ3สายแข็ง เอาหวยมีเข้ามีหลุดค่ะเอาไปพิจารณากันดูนะคะเลขวิ่งเม็ดเดียวสายเลขวิ่งใครชอบ ก็จัดไว้เลยนะคะใครชอบก็จัดไว้เลยพอใกล้วันหวยออกแล้วตัวนั้นก็เด็ดตัวนี้ก็สวยนะคะแต่งวดนี้ไม่รู้จะผ่านฉลุยไหมนะคะเพราะว่าเป็นงวดที่11แล้วนะคะอะไรที่เดินยาวๆมันก็เป็น สูตรที่น่ากลัวแล้วนะคะไม่ใช่สูตรที่น่าสนใจนะคะเพราะว่านางเดินยาวเกินค่ะยาวเกินนะคะ10งวดไม่หลุดนี่ โอ้ยซองละล้านก็ยังเฮ็ดบ่ได้เด้อว่ะ10งวดไม่หลุดเพราะปกติหวยนะคะประมาณยาวได้ประมาณ 4-5 งวดนะคะ 4-5 งวดถ้า10งวดไม่หลุดนี่ก็งวดที่11นะคะงวดนี้เป็นงวดที่11ก็ถือว่าน่ากลัวนะคะทุกคนเป็นอยู่ในช่วงที่อันตรายแล้วนะคะก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะตามสถิติที่แอดเคยทำนะคะเพราะว่าส่วนมากก็จะ 5-6 งวดค่ะเต็มที่นะคะเต็มที่ แต่อันนี้10งวดแต่ก็ เนาะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงค่ะเอาไปพิจารณากันดูเป็นเพียงแนวทางนะคะไม่ใช่เข้ามาเยอะๆแล้วใส่บักคักโอ้ยหวยมีเข้ามีหลุดค่ะลูกกลมๆอะไรก็ไม่แน่นอนแต่ถ้ามาก็ดีนะคะแต่ถ้ามาก็ดีนี่อย่างน้อยก็ แต่มันต้องใช้ทุนเยอะนะคะอันนี้ต้องใช้ทุนเยอะเลขวิ่งเม็ดเดียว แต่ถ้าเหมือน2ตัวเนาะถ้ามีแบบเม็ดเดียว2ตัวอย่างเงี้ยมันได้ต่างกันนะคะแต่ว่า คือเปอร์เซ็นต์ได้มันดีกว่าเยอะกว่า ได้4ต่อเนาะมาล่างนะคะมาล่างถือว่าได้เยอะกว่าบนนะคะมาล่างได้เยอะกว่าบนเลยก็ดีแล้วค่ะที่เขาลงล่างเพราะว่าได้เยอะกว่าบน1ต่อนะคะ ล่างได้4บนได้3นะคะล่างได้4บนได้3เราก็ต้องหักทุนเราออกอีกนะคะ ก็เหลือ2ต่อนะคะ เพราะเราต้องซื้อบนล่างเนาะ เอ้าก็ยังดีเด้ ดีกว่าบวกลบคูณหารแล้วนะคะ ซื้อหวย2ตัวหมดไป800บวกลบคูณหารแล้วเหลือกำไร100 <laughs> เอาอันนี้ก็ยังดีนะคะ แต่อันนี้มันใช้ทุนค่ะ วิ่งเม็ดเดียวนี่ เอ้าแต่ถ้ารวมกับเอาไปซื้อ2ตัวเนาะ กลับไปกลับมานู่นนั่นหมด1,000นะคะ เอามาวิ่งอันนี้ โอ้ยกำไรกับพ่อกันอยู่เด้ โอ้ยแต่ถ้าถูก2ตัวมันก็ได้เยอะกว่าปะ เล่นหวยไปเล่นหวยมางงค่ะ เอาสายเลขวิ่งเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ลองดูลองพิจารณากันดูนะคะ สูตรเลขวิ่งนี่มันเป็นสูตรเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ เก็บเล็กผสมน้อย สูตรเก็บเล็กผสมน้อย คนมีทุนเนาะทุ่มไปเลย วุ้ย10งวด คือสีรวยวะ ตัวละจักล้าน แอดก็รับเนาะเนาะเนาะแอดก็รับเนาะเนาะโอ้ดีใจว่ะ2งวดแล้วนะคะ2งวดแล้วนะคะ ถือว่า2งวดเลยนะคะ งวดก่อนเพิ่นก็บอกเก่าลางเนาะอุ้ยคักคักคักในความฝันนะคะ ในความฝัน งวดนี้บ่บอกค่ะ งวดนี้ไม่มีแต่เลขวิ่ง แต่ว่ารอบนี้นะคะ ให้ไปที่9เป็นเลขอันตรายเลยนะคะ9เลขดับยังไม่ได้ทำนะคะ เลขดับก็โอ้ยดับอยู่บ้างไม่อยู่บ้างเนาะ ใครชอบเลขดับก็เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เสาร์อาทิตย์เตรียมรับข้อมูลเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ถ้ามีหวยเด็ดๆแอดก็เอามาแบ่งปันเหมือนเคยนะคะ ไม่งกไม่หวงนะคะ แบ่งปันกันนะคะ เผื่อแอดจะได้มีโชคมีลาภยิ่งๆขึ้นไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีค่ะ